ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่จะบ่งบอกถึงความประเสริฐแห่งการ ไปสู่มัสยิดของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นกิจกรรมอันมีความสำคัญนะครับในชีวิตของมุสลิมนั้น มัสยิดนั้นเป็นศูนย์กลางของชีวิตของมุสลิม จึงมี คำพูดจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่า อัลมัสยิดุบัยตุกุลลิมุมินหรือบัยตุกุลลิตะกีมัสยิดนั้นเป็นบ้านของผู้มีอีมานหรือบ้านของผู้ยำเกรงอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเรามีความตระหนักนะครับว่ามัสยิดนั้นมีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่ในสังคมและในชีวิตของมุมินนั้นเราก็ต้องแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวกับความสำคัญของมัสยิดเพื่อเป็นเสบียงในการปฏิบัตินะครับในการดำรงไว้ ซึ่งชีวิตของเรานั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติที่ดีงามตามหลักการของศาสนาอิสลาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวซึ่งเป็นหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมนะครับ บอกว่ามันกะดาอิลัลมัสยิดเอาราฮะลาฮุละฮุฟิลญันนะตินุซุลันกุลลามะกะดาเอาราฮะ ซึ่งมีความหมายว่าใครก็ตาม ที่จะเดินทางไปสู่มัสยิด หรือจะกลับมาจากมัสยิด อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมไว้สำหรับเขานั้นคือเขาที่บุคคลที่ เดินไปสู่มัสยิดมาจากมัสยิดนั้น ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮฺจะเตรียมไว้สำหรับเขาซึ่งสถานที่หรือจะเป็นวังหรือจะเป็นบ้านหลังหนึ่งหรือจะเป็นที่พำนักนะครับในสวนสวรรค์วันกิยามะห์ ในทุกครั้งที่เขาจะเดินไปสู่มัสยิดหรือจะกลับมาจากมัสยิด เป็นความประเสริฐอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะเห็น ในทัศนะของศาสนาอัลอิสลามนะครับ จะให้บรรดาผู้ศรัทธานั้น มีความรู้สึกการกระทำที่ดีนั้นสามารถสะสมผลบุญอย่างมหาศาล ฉะนั้นถ้าหากว่าเรานึกถึงหะดีษบทนี้ตลอดกาลนะครับเราจะเห็นว่าการที่เราจะไปละหมาดที่มัสยิดนั้นเป็นการทำบุญอย่างมหาศาลเป็นการเตรียมสถานที่ที่พำนักของเราในสวนสวรรค์ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาไว้ คำถาม ว่าถ้าหากว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งเราว่าทุกคนเนี่ยที่จะไปสู่มัสยิด หรือจะกลับมาจากมัสยิดอัลลอฮ์จะเตรียมไว้สำหรับเขาให้มีสถานที่หรือที่พำนักในสวนสวรรค์นั้นทุกคนจะสามารถรับ รางวัลอันใหญ่หลวงนั้นบางคนแน่นอนครับผลบุญของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครชี้ขาดได้ว่าทุกคนจะรับ เพราะเราเห็นว่ามี บุคคลที่ปฏิเสธพระผู้เป็นเจ้านั้นก็ทำบุญเช่นเดียวกันแต่เรายืนยันว่ามีหลักฐานนะฮะยืนยันนะว่าเขาจะไม่รับผลบุญหรือจะไม่รับรางวัลอันใหญ่หลวงจากพระผู้เป็นเจ้าอันเนื่องจากว่าเขาปฏิเสธพระผู้เป็นเจ้าแสดงว่าการทำบุญของเขาจะถือว่าหรือถือว่าไม่มีคุณค่าอันเนื่องจากว่าขาดอีมานขาดความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นเราก็ต้องตีความตรงนี้นะครับว่าถ้าทุกคนเนี่ยไปมัสยิดและกลับมาจากมัสยิดจะได้สวนสวรรค์ก็หมายถึงว่าไม่มีใครจะเข้านรกแต่แท้จริงนะครับคนที่ไปมัสยิดเนี่ยมีจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับเป็นบุคคลที่อาจจะมีความบกพร่องในเรื่องอื่นๆหรืออาจจะมี ความไม่ถูกต้องในชีวิตของเขาในเรื่องอื่นๆนะครับดังนั้นรางวัลใหญ่หลวงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งไว้สำหรับใครที่ไปมัสยิดและกลับมาจากมัสยิดนั้นต้องสำหรับบางคนที่ปฏิบัติชีวิตของเขาอย่างถูกต้องนะครับ ผมอยากจะชี้แจงให้พี่น้อง มีความตระหนักนะครับว่าการที่เราให้ความสำคัญให้ความยิ่งใหญ่ในมัสยิดของเรานั้นนั่นเป็นอีมาน หรือเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในความศรัทธาของเราใน การที่เราเชื่อมั่นในผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะถ้าหากว่าบุคคลนั้นที่ เดินไปสู่มัสยิดทุกเวลาละหมาด นะครับโดยเขาไม่มีอุปสรรคเขาก็ต้องออกจากบ้านเนี่ยอันนี้สำหรับ สุภาพบุรุษนะครับสำหรับผู้ชายอย่างเดียว ออกจากบ้านเนี่ยไปสู่มัสยิดจะได้ละหมาดนั้นโดยมีความเคารพภักดีโดยมีความบริสุทธิ์ใจโดยมีความตั้งใจในการสบุญจากพระผู้เป็นเจ้านั้นคนเหล่านี้นะครับแน่นอนต้องเป็นบุคคลที่ปฏิบัติชีวิตเขาอย่างดีดังนั้นมีหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้ว่าบทนี้นะครับจะมีความอ่อนแอ นิดนึงแต่ก็อุลามะบอกว่าความหมายเนี่ยเป็นความหมายที่ถูกต้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าอิซารออัยตุมุรรจุลยะอ์ตาดุลมัสยิดฟะชฮดุฮุบิลอีมานหากว่าพวกท่านเห็นบางคนที่ ชอบไปละหมาดที่มัสยิดพวกท่านจงเป็นพยานให้แก่เขาว่าเขาเหล่านั้นเป็นมุมินนะครับว่าเขาเหล่านั้นเป็นมุมินฉะนั้นการที่เรา สนใจหรือรักษาการละหมาดที่มัสยิดนั้นเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกถึงความอีมาน ของความอีมานของเรานั่นคือสัญญาณนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ และในหะดีษบทนี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันนะฮะว่าใครไปและกลับมาจากมัสยิดเนี่ยอัลลอฮ์จะเตรียม ที่พำนักสำหรับเขานะครับที่อยู่ จะเป็นบ้านจะเป็นวัง แต่ก็จะเรียกง่ายๆนะว่าจะเป็นที่อยู่สำหรับเขาเนี่ยในสวนสวรรค์นั่นเป็น สิ่งที่ ให้เราเนี่ยคือบรรดาผู้มีอีหม่านนั้นต้องมีความหวังนะครับต้องมี ต้องมีความอีมานนะครับในสัญญาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้และนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยต้องเตรียมนะครับ ความรู้เหล่านี้ที่เราศึกษากันตรงนี้นะครับเตรียมความรู้ตรงนี้นะครับในการ เตรียมตัวไปปฏิบัติ อามัลที่ดีหรือการกระทำที่ดีอย่างเช่นการไปที่มัสยิดไปละหมาดที่มัสยิดผู้บางคนนี่นะครับก็อาจจะได้ยินอาซาน แต่ขี้เกียจไปละหมาดที่มัสยิดแต่ถ้าหากว่าเขารู้นะครับเขาได้ศึกษาหะดีษบทนี้นะครับแน่นอนเขาก็จะพยายามที่จะเตรียมอีมานที่จะเตรียมความกระตือรือร้นของเขานะครับจะได้ ร่างกายของเขาเนี่ยไปสู่รางวัลอันยิ่งใหญ่อันใหญ่หลวงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ในทัศนะที่ จะมีมุมมองเกี่ยวกับผลบุญหรือจะมีรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเรามองถึงอีกทัศนะหนึ่งนะครับซึ่งเป็นทัศนะที่เกี่ยวกับฮุกุม เกี่ยวกับในการละหมาดที่มัสยิดนะครับเราจะเห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการละหมาดที่มัสยิด จนมีหะดีษหลายบทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่อนุญาต ให้ใครก็ตามที่มีความสามารถนะฮะโดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะครับ ให้ละทิ้งการละหมาดที่มัสยิด ยกเว้นบุคคลที่มีอุปสรรค ซึ่งมีหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวุดและอิหม่ามบัยฮะกีนะครับ รายงานจากท่านอิบนุอับบาสถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่า ลาศอลาตะ มันซะมิอะนนิดาอะฟะลัมยุจิบฟะลาศอลาตะละฮุอิลลามินอุซริน ใครก็ตามที่ได้ยินอาซานได้ยินการประกาศ เวลาละหมาด และไม่ตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นการละหมาดของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรค ก็หมายถึงว่าบุคคลที่ได้ยินอาซานแต่ไม่ตอบรับนะครับ ท่านนบีบอกว่าถ้าละหมาดที่บ้านเนี่ยการละหมาดเนี่ยใช้ไม่ได้แต่อุลามะเขาบอกว่าใช้ไม่ได้หมายถึงว่าผลบุญไม่สมบูรณ์ลาศอลาตะละฮูเนี่ยก็หมายถึงว่าผลบุญนั้นไม่สมบูรณ์ก็แน่นอนเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในหะดีษอีกบทหนึ่งบันทึกโดยบุคอรีนะครับ ว่าการละหมาดในมัสยิดนั้น เป็น27หรือ25เท่านะครับเหนือกว่าการละหมาดที่บ้านนะฮะฉะนั้นคนที่จะละหมาดที่บ้านนี่ก็จะมีผลบุญ ตำแหน่งเดียวหรือระดับเดียวแต่ถ้าหากว่าไปละหมาดที่มัสยิดก็จะเป็นผลบุญเท่ากับ27เท่านะครับมากกว่าที่ละหมาดที่บ้านนั่นเป็นที่วะซัลลัมแนะนำให้เราทราบนะครับจะได้เป็นสิ่งที่ผลักดันเรานั้นให้รักษาเวลาละหมาดณมัสยิดบัยตุลลอฮ์บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา